หลากหลายภูมิภาคก็จริงๆมาฝรั่งเศสเขาถือว่าเขา support จากหลายที่
ใช่
ว่าคนฝรั่งเศสเอยหรือคนรอบๆยุโรปอะไรเงี้ยผมเคยคุยกับเขาแม้กระทั่งแบบ
เฮ้ย
LED อย่างเงี้ยจะเป็นคนฝั่งเอเชีย
ใช่
พี่น้องๆคนจีนอะไรก็
ซึ่งน่ารักนะ
ครับ
แบบว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักกับ support พวกเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคือ ความน่ารักเนี่ยมัน เขาเรียกว่าตรึงใจของทีมงานทุกที่ที่เราไป
ใช่
ว่าแบบโหแบบแฟนๆเขาน่ารักขนาดนี้เลยอะไออย่างแบบหลาย ๆ ครั้งที่มาฝรั่งเศสอะ ทีมงานก็แบบว่า แบบเวลาเจอทีมงานก็แบบเอ้ยแบบเนี่ยเห็นแบบแฟนๆพวก you รออยู่ข้างนอกอะแบบเขาน่ารักมากเลยนะแล้วเขาก็ไม่คิดว่าแบบจะมารอเยอะขนาดนั้นเลยแบบพวกเราก็ขอบคุณมากจริงๆเพราะพวกเราก็ตกใจเหมือนกันและดีใจมาก แล้ววันนี้กลับมาแหละมาเจอกันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบคอมเมนต์เนี่ยคิดถึงต้องมาเจอกันนะทุกคน
ครับช่วงนี้ก็ happy เพราะว่าได้ไปหลากหลายประเทศได้ไปเจอแฟนๆหลายประเทศ ทุกประเทศทีมงานของเราก็จะมีความอึ้งทึ่งนิดนึงว่าโอ้แฟนๆ energy เยอะ energy ส่งพลังงานบวกๆมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับมีโอกาสได้คุยกับ ทีมงานก็จะรู้สึกอย่างนี้ทุกคนจริงๆมาฝรั่งเศส การ์ดเองก็คุยนะบนรถนะเขาก็บอกว่า
ใช่ใช่ใช่
ผมเจอการ์ดคนเดิมรอบที่สามแล้วถ้ารอบเข้ามากับพี่ออเนี่ย
เราใช้การ์ดทีมเดิมเราใช้การ์ดทีมเดิม
คนเดิมเขาก็จะ
ซึ่งการ์ดเราหล่อขึ้นเพราะว่าเขาไปลดน้ำหนักมาตอนนี้เขากลายเป็นนายแบบไปแล้ว
แล้วพอเราถามเขาแบบว่าเฮ้ยแบบ you ดูหล่อขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาบอกโอ้เขา ลดน้ำหนักเขาเล่นฟิตเนสแล้วเสร็จปั๊บไอตอนที่เขาเดินเดินแบบดูแลพวกเราอะ เขาเดิน smart ขึ้นเขาเดินแบบ
เขาเปลี่ยนท่าเดินแล้ว แต่ก่อนเขาเดินแบบ security guard ตอนนี้เขาเดินแบบโมเดล
โคตรเท่จริง
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้พี่มอสก็จะลดน้ำหนักแล้ว
เขาบอกมาตั้งแต่เมนสวงแล้วอะ
อ่ะไหนลองทำหน้าแบบโมเดล
เข้าบริการเลย
อ่ะแล้วลองเดินลองเดิน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือน
เดินไม่ได้ขาเบียดอยู่
ดีเสื้อ5X เดินไงล่ะ กูจะลดตอนไหนเนี่ย
อย่าเรียกว่าเสื้อดีกว่า เรียกว่าถุง
เออผ้าคลุม ดูมันยิ้มดูมันยิ้ม
ไม่ใช่คือยิ้มแบบไปทำอะไรไม่ถูกเลยยิ้มกลบเกลื่อนเฉย
เออ
แต่ 5X จริงเหรอ
5X 5X ครับ เป็น oversize
ไม่แต่ก็สวยหมด
เอ๊ะ เราต้องออกยัง
แฟชั่น
จริงๆเป็นสไตล์
เราต้องออกยัง
ไม่หลบตา
คุยกับมอนก่อนเหมือนสไตล์แบบแซมสมิธ
ใช่
Five more
เนี่ยชาบ้าน
minutes อันนี้เรา
นี่
นี่เพิ่งเติม
ไม่ได้ดื่มมานานมากเลยนะครับ เพราะว่า
ใช่เหรอ
ไปอเมริกามาไม่ได้ดื่มเลย
เพราะไบเบิล healthy
ไบเบิล healthy กิน chia pudding coconut pudding
ไบเบิลบอกว่าอะไร
ลูกแซมสมิธ
Get healthy
แซมสมิธ เหมือนไหมล่ะ
เออ เอามาเฉดหน้าแล้วเฉดหน้าแล้วโอ้ย
พี่มอสเหมือนเนี่ยแซมซุง
เหมือน
เครื่องซักผ้า
เหมือนปลานกแก้วอีดอก อืมอืม
ไม่ดึกดึกดึกแล้วเดี๋ยวคนกลัว
โชว์รูปโพสท่าโพส
<coughs> สวยมาก
แป๊บนึงนะเสียงเข้า
พี่มอสเขาเป็นคน positive ไงคิดมองโลกในแง่บวก entertain เก่ง
positive
สายตาจริงใจ
คนนี้นี่สวย
นี่กี่โมงนะ6:30แล้ว
6:30
เป็นไงบ้างครับทุกคนตอนนี้น่าจะนอนอยู่ใช่ไหม
ไอ้คลิปมึงต่อเหรอคลิปมึงต่อเหรอ
ถ้าเกิดกำลังจะนอนขอให้ฝันดีนะครับผม
เวลามาแล้วมันมีความ
ไม่เอาแล้วเหรอพี่ไมค์
อ่านคอมเมนต์เอาเลยครับเดี๋ยวไปกินไอ้นี้ต่อ
เห็นภาพ
อ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งครับ
ผ่านอย่างนี้โอ้ย
เมื่อกี้พี่เชิดใช่ไหม
ตกใจหมดเลยอะไรนะครับ
เปล่า
ไม่ชัด
อาเชียว อาเชียว ไลฟ์อยู่ครับ
ไลฟ์อยู่
มือถือพี่นี่ไง
อ๋อเข้าหน้าไมค์
กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
เมื่อกี้ เห็นพี่มอสเขาเชิดหันมามองหินเชิดกว่า
เชิดกว่า อีนั้นเขาเรียกหงายค่ะไม่เรียกเชิด
โอเค ถ้าใครอยู่เมืองไทยนั่นแหละครับฝันดีล่วงหน้าเพราะว่า
หงายหน้าค่ะ
5 ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ
โอ้คนดูเท่าไหร่แล้ว
ใช่
กำลังจะนอนแล้ว 1,800แล้ว
อ่ะ1,800 แล้วอ่ะ
ส่วนอยู่ที่อื่นก็นั่นแหละ Have a nice day
ไหน ไหนเอ้ยไหนไหนทำหน้าที่หล่อที่สุดให้แฟนๆดูหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องทำแล้วก็ได้เดี๋ยว
เฮ้
มัน
ไม่แล้วหันมาจ้องเก๊กใส่กูทำไมก่อนกู
ยนี่
ไม่ใช่
กูไม่ใช่กล้องเนาะ
มันมีหลายหน้าที่หล่ออัน
นี่
หาที่สุดบางทีมันตอบยาก
ไม่แต่กูชอบตรงที่จับผมอะแล้วจับผมจับไม่ได้ดีด้วยนะเนี่ยดูเด็ก
ไม่ใช่ มันรำคาญ
พยายามทำอะไรอ่ะ
มันรำคาญผม
เฮ้ยไม่ถั่วติดฟันอ่ะถั่วติดฟันอยู่
อืมอืม
ไม่อะอย่าไปเช็ดอย่าแค่
ไม่ได้แคะ ไม่ได้แคะเอามือบัง
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปแล้วเพราะว่าไมค์เริ่ม
ตัวติดฟันจริงเหรอ
ไม่จริงแต่ไม่ต้องแคะไง
มานี่ไลฟ์อยู่ไม่ใช่กระจก
ไมค์ไลฟ์อยู่ไม่ได้อยู่บ้าน
มาไลฟ์อยู่
My life อยู่
มาไลฟ์อยู่ไม่ใช่กระจกค่ะไม่ใช่กระจก
ตอนนี้โต๊ะเราเสียงดังที่สุดเลยอะ
ก็เหมือน
เราดูไม่มีมารยาทหรือเปล่า
คุยกับเพื่อนไง
ไม่แต่โรงแรมหรูมากเลยนะแต่เราทำตัวแบบ
แต่เรา